มื้อนี้มาฟาร์มนกกระทาจ้า ผู้ใดน้อคือเป็นแปลกๆ คือบ่แม่นแม่นางหงตีกับจอมยุทธหงตำน้อ ที่ยืนอยู่นั่นเนาะค่ะ ที่บ่แม่นเจ้าหน้าที่จากกรมปศุสัตว์ ก็คือพี่บอยเฮานั่นเองค่ะ พี่บอยเป็นพี่ชายของแม่นางหงตีเด้อจ้า เป็นหยังทางกรมปศุสัตว์คือได้มาเยี่ยมฟาร์มเฮา ก็เพราะว่าพี่บอยเพิ่นเป็นนักเรียนยุวเกษตรไทยญี่ปุ่น ที่ทางกรมปศุสัตว์ส่งไปศึกษาดูงานอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่นจ้า เว้าง่ายๆ ก็คือเพิ่นมาตามผลงานนักเรียนของเพิ่นนั่นเองจ้า พี่บอยได้รับคัดเลือกเป็นตัวแทนของจังหวัดอำนาจเจริญ ซึ่งรุ่นของพี่บอยทั้งประเทศได้ไปแค่ 26 คนเด้อจ้า ไปศึกษาดูงานอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่น ทางกรมปศุสัตว์เพิ่นส่งไปจ้า ฟาร์มเฮาปีนี้เฮ็ดเป็นปีที่ 28 แล้วค่ะ ก่อนหน้าที่พี่บอยจะไป ฟาร์มเฮาก็เริ่มเฮ็ดแล้วเนาะค่ะ แต่ว่าเฮ็ดเป็นขนาดน้อยๆ หลังจากหั้นมาก็ค่อยพัฒนามาเรื่อยๆ เนาะค่ะ ต่อยอดด้วยพ่อกับแม่ ค่อยๆ สร้าง ค่อยๆ พากันเฮ็ดเนาะค่ะ แต่ตัวหลักๆ เลย ความคิดหลักๆ ที่อยากเฮ็ดนกกระทา ก็คือพี่บอยเฮานี่ล่ะค่ะ เวลาผ่านไป 20 กว่าปีเนาะค่ะ ตอนที่พี่บอยไปศึกษาดูงานอยู่ประเทศญี่ปุ่น ก็คือปี 2546 ค่ะ ทางกรมปศุสัตว์ก็มองหาว่านักเรียนที่เพิ่นส่งไปดูงานคนใดที่สามารถนำมาใช้ในชีวิตประจำวันได้อีหลี เพิ่นก็เลยมองเห็นฟาร์มนกกระทากฤษณิยาของเฮานี่ล่ะจ้า ซึ่งนอกจากพี่บอยจะเรียนอยู่ที่เกษตรหนองขอนจังหวัดอุบลราชธานีแล้ว การเรียนการศึกษาของเพิ่นแต่ละหม่องก็เกี่ยวกับเกษตรทั้งนั้นเลยค่ะ เพิ่นได้นำความรู้ความสามารถที่เพิ่นมี ที่เพิ่นมีประสบการณ์จากประเทศต่างๆ ในการเฮ็ดเกษตร จากการเรียนวิชาเกษตร และก็จากด้วยใจรักเกษตรเนาะค่ะ มาเฮ็ดเป็นธุรกิจครอบครัว สร้างรายได้ ดูแลครอบครัว ดูแลพ่อแม่ ส่งลูกส่งหลานเรียน รายได้หลักๆ เฮาก็มาจากฟาร์มนกกระทานี่ล่ะจ้า พาเพิ่นเยี่ยมชมต่างๆ เนาะค่ะ บ่ว่าจะเป็นนกไข่ นกเนื้อ นกขุน ตู้ฟักไข่ที่พี่บอยเพิ่นผลิตขึ้นเองเด้อจ้า ฟาร์มเฮาจะอยู่กันแบบครอบครัวเนาะค่ะ ซอยเหลือกันเบิด พ่อแม่อ้ายน้องลูกหลาน มีหน้าที่รับผิดชอบทุกคนค่ะ เห็นกันเปื้อนสีแดงๆ นั่นบ่ ยำแม่ข้อยเองจ้า นกกระทาเป็นสัตว์ที่ค่อนข้างจะมีภูมิต้านทานโรคสูงเนาะค่ะ ฉะนั้นคนภายนอกที่เข้ามาเยี่ยมชม ก็เลยสามารถเข้าไปชมได้อย่างใกล้ชิดอย่างที่เห็นนี่ล่ะจ้า นกกระทาเป็นสัตว์ที่เลี้ยงง่ายเด้อจ้า ผู้ใดมีใจ ผู้ใดสนใจ ก็สามารถศึกษาและก็เลี้ยงได้คือกันจ้า ฟาร์มเฮายังให้ความรู้เกี่ยวกับการเลี้ยงนกกระทา และก็มีอุปกรณ์เกี่ยวกับการเลี้ยงนกจนครบวงจร มีพ่อพันธุ์ แม่พันธุ์ ไข่เชื้อ ตู้ฟักไข่ กรงพร้อมติดตั้งให้พร้อมเด้อจ้า เว้าง่ายๆ ก็เอิ้นว่าครบวงจรไปจนถึงปุ๋ยขี้นกกระทาพุ้นละจ้า กองทัพต้องเดินด้วยท้องเด้อจ้า ขาดบ่ได้เลย มื้อนี้ก็ขอขอบคุณไปทั้งผู้นำหมู่บ้านทุกๆคน รวมถึงทีมงาน อสม. ที่มาเตรียมแนวอยากแนวกินไว้ถ้าต้อนรับคณะกรมปศุสัตว์นำเด้อจ้า อุ้ย ปิ้งนกกระทาก็มี มาฟาร์มนกกระทาบ่ได้กินนกกระทาได้จั่งใดเนาะค่ะ เครื่องหันมันตายเนาะ ปกติมันก็หันลุนจุนลุนจุน อันนี้ก็ใช้มือหันไปก่อน เอ้า ผู้เฮ็ดสิหิวได้จั่งใด ก็ซิมเบิ่งกันนา นกหันเป็นจั่งใด แซ่บหรือบ่แซ่บก็ลองเบิ่ง ขอบคุณหลายๆเด้อจ้า ฟาร์มนกกระทากฤษณิยา อำเภอปทุมราช จังหวัดอำนาจเจริญ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านจ้า